สวัสดี FC ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ควานก็มาให้นะผม ทุกๆท่านนะผม ฝนตกเล่นดินนะผมตอนเช้านะผม หลังจากตัดหญ้ามานะครับผม เสาห้าก็ปลูกไว้นะผม นอก โรงช้างนะผม โรงเก่านะผมโรงช้างที่คุณพ่อของเสาห้าเคยอยู่นะผม นี่นะครับผม แล้วก็ควานก็ให้น้องได้เล่นดินนะผม เล่นโคลนนะผม พอดีควานตัดหญ้ากลับมาก็ ทำความสะอาดนะผมเอาน้องไปผูกไว้ข้างนอกก่อนนะผม พอดีทำความสะอาดนะผมก็ ฝนก็ตกเล่นดินพอดีนะผม ดูน้องนะผมชอบเล่นดินมากนะผม ชอบบรรยากาศนะผม เดี๋ยวเราก็พาน้องเข้ามาอยู่ในโรงช้างนะผม หลบฝนนะผมก็ อันนี้ดิน บ้านควานนะผมจะเป็นดินเหนียวนะผม ไม่แฉะนะผม กับ ควานเองนะผมเพราะว่า ดินบาง ดินนะผม ถ้าน้องชอบเล่นนะผม ก็จะเป็นดินเหนียวนะผม ที่ควานสังเกตดูนะผม ควานก็ ปล่อยให้น้องได้เล่นนะผม น้ำฝนแล้วก็เล่นโคลนก่อนนะผม ดูนะผมก็บรรยากาศตอนเช้านะผม ช่วงประมาณ 7:30 นะผมก่อนตื่นมาก็หุงข้าวนะผม แล้วก็ ตัดหญ้าให้น้องนะผม ก็ ทำความสะอาดนะผม มาดูบรรยากาศนะผมตอนเช้านะผม มันตกดินๆนะผมไม่ใช่แบบ ตกแบบฟ้าร้องแบบเปรี้ยงๆปังๆนะผมอันนี้ตกแบบ เขาเรียกอะไรนะผม ไม่มีเสียงฟ้าร้องนะผมก็เหมือนแบบมืดครึ้มนะผมทั้ง ทั่วไปนะผมมันก็พูดไม่ถูกนะผม เหมือนฝนแบบตกเรื่อยๆนะผม ไม่เหมือนตกฝนตกที่ว่าฟ้าร้องนะผม ควานก็เลยครับผมให้น้องได้เล่นก่อนนะผม ก็เหมือนช้างป่านะผม ช้างป่าก็ชอบเล่นดินนะผมเวลาฝนตกนะผม น้องก็เหมือนกันนะผม อยู่ในโรงช้างก็นะผม จะเป็นดินแข็งนะผมดินเหนียวนะผมแต่ น้องเหยียบบ่อยๆนะผมก็แข็งนะผม ก็มาเล่นนะผมดินที่โดนฝนบ้างนะผมแล้วก็จะอ่อนนะผม เดี๋ยวน้องจะขุดเป็นหลุมแล้วก็ เอาไว้เล่นนะผมประมาณนี้นะผม ให้น้องเล่นแล้วก็ เสร็จเราก็พาน้องมาถูกับต้นไม้นะผม เวลานะผมน้องช้างนะผมเล่นดินนะผม ก็จะ เหมือนแบบรู้สึกว่าคันตัวนะผม เขาชอบถูต้นไม้นะผม นี่ควานก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมควานสังเกตดูนะผม ใน ที่ควานผมเคยดูนะผมไม่งั้นเวลาควานอาบน้ำผมน้องชอบไปถูต้นไม้นะผม ประมาณนี้นะผม ก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะครับผม นะครับผมก็ ควานก็ตื่นแต่เช้านะผม ก็เช้าไม่มากนะผม วัน ตี 5 6 โมงนะผมตี 5 กว่าๆเกือบเข้า6 โมงนะผม มันก็ มาดู <laughs> น้องจะเล่นแบบไหนยังไงผมควานก็ไปตัดต้นไม้มาด้วยผม ดูนะครับควานก็ไม่ใช่ว่าปล่อยให้น้องแบบ ตากฝนนะผม ปล่อยให้น้องเล่นก่อนนะผมเพราะว่าน้องเป็นช้างเด็กนะผม ก็เหมือนดินนะผมดินแบบไหนผมที่น้องเล่นนะผม บาง ดินนะผมน้องก็ไม่เล่นนะผม จริงๆนะผมที่ควานสังเกตดูนะผม เวลาควานนะผมอาบน้ำเสร็จน้องชอบไปเล่นอยู่ข้างๆบ้านของควานนะผมแม่บ้านของแม่ควานนะผม แม่บ้านของแม่ของควานนะผม ข้างๆผมที่ควานเอาดินเหนียวมาเทแบบมาถมไว้ข้างๆผม อย่าให้ดินทรุดนะผม น้องจะไปกลิ้งเล่นนะผม จริงๆนะผม ควานก็สังเกตดูนะผม ดินในที่น้องเล่นนะผม ก็เหมือนแบบความหอมนะผมของดินหรือเปล่านะผม อันนี้ควานก็ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เพราะว่าควานนะผม ก็สังเกตดูนะผมน้องนะผมจะชอบดินแบบไหนนะผม บรรยากาศตอนเช้านะผม สวัสดีพ่อควานเสาร์ 5ฝนตกชุ่มฉ่ำแต่เช้าเลยดูแลสุขภาพด้วยนะคะครับก็ขอบคุณคุณ แม่เปิ้ลนะผม นี่นะผมควานก็อย่าลืมกดไลค์นะผมคุณแม่นะผม ควานก็มาหาให้นะผมดูบรรยากาศนะผมตอนเช้านะผม น้องนะผม เล่นฝนนะผมก็ ไม่ใช่ว่าน้องแบบฝนตกแบบ ฟ้าร้องนะผมถ้าฝนตกฟ้าร้องควานจะ พาน้องเข้ามาข้างในนะผม อันนี้ควานจะ ดูให้ดูนะผมว่าเวลาน้องโดนฝนน้องจะ ขุดดินนะผมเหมือนเจาะดินนะผม <laughs> ขุดดินเล่นนะผม อันนี้ตกไม่แรงนะผมตกแบบเขาเรียกอะไรปลอยๆนะผม ก็พอดีควาน ตัดหญ้านะผมกลับมาก็ พาน้องออก ผูกไว้ข้างนอกนะผมแล้วควานก็มาทำความสะอาดนะผมในโรงช้างนะผม โรงเก่าของคุณพ่อของเสาห้านะผม สวัสดี คุณแม่ กิตธนานะผมพายุ เข้าไทยทางภาคอีสานเมื่อคืนที่ผ่านมาฝนฟ้าจะตกถึงวันที่4 ตุลาคมครับ ก็ขอบคุณนะผม ก็นะผมวันนี้ควานก็ไปตัดหญ้าผมตากฝนเหมือนกันนะผมคุณพ่อนะผม <laughs> นี่ผม ก็นะผม ไม่เป็นไรนะผมเรามีเสื้อกันฝนนะผม แต่ขออย่างเดียวนะผมอย่ามีเสียงฟ้าร้องนะผม ควานกลัวจริงๆนะผม นี่ น้องก็ไปให้น้องเล่นก่อนนะผม เล่นแป๊บหนึ่งแล้วก็เราก็จะได้พาน้องเข้ามาข้างในนะผม ถ้าว่าฝนตกหนักหรือว่าฟ้าร้องนะผมควานก็จะดูนะผม ไม่ใช่ว่าเรา ผูก น้องไว้นะผม ให้แบบแฉะนะผม ก็เหมือนนะผมถ้าเราเอาอาหารให้น้องนะผมเอาหญ้าให้น้อง ฝนเปียกๆแฉะๆอย่างนี้ผมน้องก็ไม่กินนะผมกินนิดหน่อยน้องเปียกดินน้องก็ไม่กินนะผมควานก็เลยให้น้องเล่นก่อนนะผม เพราะว่า น้องจะกินเยอะนะผม <laughs> ควานก็ ลดหุ่นหน่อยนิดๆนะผม เดี๋ยวเป็นเขาเรียกอะไรผม เดี๋ยวอ้วนมากนะผมไม่รอนะผมเสาร์ 5นะผม สวัสดีทุกๆท่านนะผมตอนเช้านะผม ก็ขอให้ เช้านะผม วันพุธนะผม เจอแต่สิ่งดีๆนะผมทุกๆท่านนะผม เปิ้ลในเมืองโคราชอย่างเคิม ทางสุรินทร์ตกก่อนแต่เช้าเลยใช่ครับ คุณแม่ผมก็ตกแต่ตอนเช้าผมควานตื่นมาก็ตี 5กว่าหุงข้าวนะผม หุงข้าวไว้นะผมให้แม่ควานนะผม มาทำกับข้าวนะผม แล้วก็ควานก็ไปตัดหญ้าให้น้องนะผม พอดีกลับมาก็นะผม ให้น้องไปอยู่นะผมข้างนอกก่อนนะผมควานทำความสะอาดนะผม ก็ตกตั้งแต่ควานไปตัดนะผม คือตกตั้งแต่เมื่อดึกนะผม พอหยุดช่วง จัดตอนเช้านะผม นี่นะผม เมื่อวานควานก็พาน้องออกเดินเล่นนะผมออกกำลังกายนะผมพาไปเล่นน้ำนะผม เพราะว่าให้น้องเดินบ้างนะผม ถ้าอยู่กับที่ก็ กลัวนะผม น้องแบบ เลือดลมนะผม ไม่เดินนะผมก็เหมือนแบบ เวลาเดินเหมือนแบบ เหมือนแบบยังไงผม เหมือนแบบแข็งๆยังไงนะผมเหมือนเราอยู่กับที่นะผมนอนอยู่กับที่นะผม เหมือนแบบขาชาอย่างเงี้ยผม เมื่อวานก็พาเดินเล่นนะผม2 รอบนะผมเล่นน้ำด้วยนะผม แต่วันนี้ฝนตกคงไม่ไปนะผม เพราะว่าควานก็ กลัวไม่สบายอีกนะผม กลัวแบบเป็นไข้นะผมน้ำมูกนะผม ดูนะผมน้องก็เจาะดินนะผม ไม่ใช่ว่า ควาน ไม่ให้น้องอยู่ในร่มนะผมอยู่ในโรงช้างนะผม เราเพียงแต่ควานให้น้องเล่นบ้างนะผม เจอฝุ่นนะผม ถ้าว่าฝนแบบร้องนะผมฟ้าร้องดังๆนะผมควานก็จะพาน้องเข้ามาข้างในนะผม แล้วก็มาดูบรรยากาศตอนเช้าผมบ้านควานนะผม เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะผมแต่ น้องช้างเยอะนะผม หมู่บ้านของควานนะผม ไม่แพ้ หลายๆหมู่บ้านนะผมจริงๆนะผม บ้านของควานนะผมหมู่บ้านนะผม ก็น้องก็เป็นส่วนหนึ่งช้างตกงานนะผม แต่ เราก็นะผมกลับมาอยู่นะผม บ้านเกิดของเรานะผม บ้านน้องเสาห้าจะเจอน้ำท่วมเหมือนบ้านช้างเชือกอื่นไหมคะ เจอครับผมคุณแม่ผมเจอจริงๆครับผมคุณแม่ฝากดูคลิปนะผมที่ควานลงนะผมน้องลงไปเล่น เสาห้าลงไปเล่นน้ำนะผม น้ำท่วมนะผม ข้างๆบ้านของควานนะผม ฝากคุณแม่ติดตามนะผมเข้าไปดูนะผมคลิปนะผมเมื่อวานนะผมที่เสาห้านะผมไปเล่นนะผม จริงๆผมท่วมนะผม ก็หมู่บ้านของควานนะผม ก็ติดแม่น้ำมูลนะผม แต่จะเป็นออกจากหมู่บ้านตะกลางนะผมประมาณ2 กิโลกว่านะผม แต่ตำบลกระโพเดียวกันนะผม ก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะผม ก็หมู่เขาเรียกอะไรหมู่11นะผมเพียงแต่เรามี3หมู่บ้านนะผม บ้านสโนสลานะม่วงงามนะผม แบ่งนะผมเพราะว่าแบ่งหมู่บ้านนะผม อ๋อค่ะเดี๋ยวจะเข้าไปดูคลิปเป็นกำลังใจให้นะคะ ครับก็ขอบคุณนะครับผม คุณแม่นะผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมคุณแม่ นี่นะผม ฝากก็มาให้ดู มาดูนะผม น้องจะทำยังไงนะผม น้องยังคิดอะไรไม่ออกนะผม ดูนะผม ตอนเช้านะผม น้อง ยังไม่ได้ทานเยอะนะผมทานนิดหน่อยผมดูท้องก็ออกนะผม เมื่อวานนะผม ควานนะผม นอนนะผมน้องตดนะผมเสียงดังนะผมถึงในบ้านนะผม ข้างในนะผม ตดดังนะผม นี่นะครับบรรยากาศตอนเช้าบ้านเสาห้านะผม ตกลินนะผม เสาร์ 5 ยังคิดอยู่ ไม่รู้จะทำอะไรนะผม <laughs> นี่นะผม เสาร์ 5 คิดอยู่นะผม แต่เสาร์ 5 นะผม ไม่คิดอะไรนะผม คิดว่าเมื่อไหร่จะได้กินผลไม้มันหวานนะผม ชอบกล้วยนะผม เสาร์ 5 นะผม <laughs> ก็เป็นประมาณนี้นะผม ก็อย่าลืมนะผม กดติดตามด้วยผม คลิปนี้ก็นะผม ให้นะผม ทุกๆท่านได้มาดูมาชมนะผม ก็ถ้าคลิปนี้ไม่ดีประการใดก็ขอโทษขออภัยนะผม ทุกๆท่าน แม่ๆทุกๆท่านนะผม ก็อย่าลืมติดตาม กดซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะผม สวัสดีครับ เสาร์ 5 ยิ้มหวานลูก ยิ้มหวานแล้ว สูงยิ้มหวานแล้ว ยิ้มหวานเลย สูงเสียง แป้นแป้น